สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรวบหนุ่ม สามสิบสาม อดีตนักฟุตบอลเยาวชนทีมชาติลักชุดชั้นในสาวสวยเอาไปช่วยตัวเองเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผบกนสองพร้อมพันตำรวจเอกประภาสแก้วฉีดผู้กำกับสน.โคกครามแถลงการจับกุมนายนวพลอายุ สามสิบสาม ปีข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจรพร้อมของกลางชุดชั้นในยกทรงสี่ตัวสืบเนื่องจากผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความว่าถูกขโมยชุดชั้นในกางเกงชั้นในไปจากบริเวณหลังห้องพักชั้นหนึ่งแมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยรามอินทราสิบสี่แยกห้าแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาต่อมาวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งพบบุคคลลักษณะคล้ายผู้ก่อเหตุพักอยู่บริเวณหลังตลาดไมยราบภายในซอยรามอินทราสิบสี่จึงเดินทางไปตรวจสอบพบนายนวพลนั่งอยู่บริเวณหน้าอาคารภายในตลาดไมยราบพร้อมกับของกลางวางอยู่ข้างๆจึงแสดงตัวเป็นตำรวจขอตรวจสอบสอบถามนายนวพลรับสารภาพว่าเดินไปหลังหอพักและใช้มือล้วงผ่านลูกกรงเหล็กเพื่อหยิบเอาชุดชั้นในกางเกงชั้นในที่กำลังตากอยู่จากนั้นได้หยิบชุดชั้นในและกางเกงชั้นในใส่ถุงพลาสติกและเดินกลับไปยังที่พักบริเวณหลังตลาดนายนวพลให้การอีกว่าตนมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเข็นผักหาเงินในตลาดส่วนที่ก่อเหตุเนื่องจากเจ้าของสวยจึงต้องการขโมยไปเพื่อช่วยตัวเองก่อนหน้านี้เคยเป็นนักฟุตบอลเยาวชนทีมชาติตอนอายุ สิบหก ปีเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.โคกครามดำเนินการตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ